ท้ายกันด้วยโครงการดีๆ จากการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟนนะคะ กับการมอบรางวัลสุดยอดอาคารประหยัดพลังงานค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงจัดพิธีมอบรางวัล เอ็ม อี เอ Energy Saving Building Award สองพันสิบหก ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ ด้วยในปีนี้เป็นการประกวดอาคารประเภทโรงเรียนและร้านสะดวกซื้อ โดยโรงเรียนแจงร้อนวิทยาสามารถคว้ารางวัลอาคารประหยัดพลังงานดีเลิศประเภทโรงเรียนไปครอง และได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท และบริษัทเซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทจำกัด สามารถคว้ารางวัลอาคารประหยัดพลังงานดีเลิศในประเภทร้านสะดวกซื้อไปครอง และได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาทเช่นกัน ซึ่งทั้งสองอาคารนี้ได้เป็นสุดยอดอาคารประหยัดพลังงานของการไฟฟ้านครหลวงในปีที่ สี่
นะฮะการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยได้ทำโครงการเกี่ยวกับสังคมมาหลายโครงการสำหรับโครงการนี้นะคือ เอ็ม อี เอ Energy Saving Building นะฮะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีการจัดประกวดอาคารแต่ละประเภทนะฮะสำหรับในปีนี้นะฮะเราเราจัดในประเภทของโรงเรียนแล้วก็ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเรามีความมุ่งหวังนะฮะที่จะสนับสนุนให้นักเรียนนะฮะแล้วก็นำไปสู่ครอบครัวเนี่ยให้มีการตระหนักในเรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
สำหรับโครงการ เอ็ม อี เอ Energy Saving Building Award สองพันสิบหก ในครั้งนี้ยังมีการมอบตราสัญลักษณ์ประหยัดพลังงาน และรางวัลอื่นๆอีกมากมายให้กับอาคารที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นการส่งเสริมการประหยัดพลังงาน ซึ่งในระยะโครงการ สี่ ปีที่ผ่านมา สามารถช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากถึง ยี่สิบจุดห้า ล้านหน่วย หรือคิดเป็นเงินค่าไฟฟ้ารวมที่ประหยัดได้กว่า แปดสิบสามจุดแปดหก ล้านบาท